สัญญากับเพื่อนๆ ทางหลังบ้านกลุ่มคนกลางนาไว้ว่าจะมาพูดถึงวิธีการที่จะทำให้ข้าวจัสมินเบอร์ยี่สิบออกรวงสม่ำเสมอแล้วก็พึบทีเดียวกัน พอดีเพื่อนๆท่านนี้มีปัญหาเรื่องข้าวมันออกไม่สม่ำเสมอ คำถามนั้นคือทำไมข้าวมันถึงออกรวงเป็นแบบนี้ เรื่องนี้ต้องย้อนไปถึงเรื่องของดินเลยครับเพื่อนๆ เรื่องพื้นฐานของดินเรื่องของการเตรียมแปลงเลยครับ เรื่องนี้มันมาจากเรื่องนี้ล้วนๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพื่อนๆ คือ คืออย่างนี้ปริมาณสารอาหารสะสมในดินไม่เท่ากันในแต่ละโซนในแต่ละพื้นที่ของนาบิ่งนั้นๆ บางโซนก็เวลาตีเทือกก็ละเอียดเละดีเป็นวุ้นดีเป็นตมดี บางจุดก็แกลนแคะแล้วไอ้จุดที่มันแกนแกนแคะแคะนี่แหละครับเพื่อนๆ ออกรวงก่อนเขาเลย ทั้งๆที่มันควรจะ ควรจะเป็นจุดที่มันเป็นจุดหลุมจุดลึก จุดที่มีสารอาหารเยอะๆ แทนที่มันจะออกรวงเร็ว กลับไม่ใช่อย่างนั้นครับเพื่อนๆ กลับกลายเป็นว่าไอ้ที่ขัดน้ำ ไอ้ที่แกนที่เคิดที่ดอนมีรวงก่อน เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น สัญชาตญาณการเอาตัวรอดครับเพื่อนๆ สัญชาตญาณการเอาตัวรอด มันไม่ได้เกี่ยวกับความสมบูรณ์หรือไม่ไม่สมบูรณ์ของดินเลย ไอ้นี่เกี่ยวกับสัญชาตญาณความความอยู่รอดของต้นข้าว เพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าข้าวอายุสั้นมันมีเวลาเป็นตัวจำกัดอายุของมัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วมัวเล่นเลื่อยเฉย แล้วก็สภาพดินที่มันแลนแคนขัดน้ำบ้างมีน้ำบ้างเนี่ยข้าวรู้ตัวแล้วครับ รู้ตัววาระสุดท้ายของตัวเองแล้ว มันจึงทำให้ข้าวกลุ่มนี้ออกรวงก่อนเขาเลย บังเอิญข้าวในกลุ่มที่สภาพดินอุดมสมบูรณ์เนี่ยออกรวงทีหลัง แต่ไอ้ที่ออกรวงทีหลังเนี่ยรวงกับใหญ่รวงกับดกรวงกับยาว เม็ดกับโต อ่ะมันพกผันกันนะเพื่อนๆนะ มันไม่เหมือนกันนะ เพื่อนๆมองเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหม แล้วในมุมกลับกัน ถ้าเราทำดินทั้งนาให้มันเป็นเหมือนอย่างที่ลึกล่ะ เพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับข้าวเรา แน่นอนครับ คุณภาพก็ต้องมา ผลผลิตก็ต้องมา ราคาก็ต้องมา ต้นทุนก็ต้องลดลง จริงไหมครับ ไม่ละ เราไม่ยาวไปไกลถึงขั้นนั้นละ เราวกกลับมาเรื่องนี้ดีกว่า ไอ้เรื่องที่ว่าจะทำยังไงให้มันสม่ำเสมอ เดี๋ยวนะ มันมีเงื่อนไขและข้อแม้ อย่างนี้นิดนึงนะ คุณทำให้เบอร์ยี่สิบออกรวงสม่ำเสมอได้ แต่ มันจะอยู่บนพื้นฐานของความเสี่ยง มันเสี่ยงยังไง เพื่อนๆอย่าลืมนะ ข้าวเบอร์ยี่สิบเนี่ยมันมีจุดอ่อนเรื่องเมล็ด เรื่องเปลือก เรื่องการคืนตัว ความหนาของเปลือกก็ไม่หนามาก การคืนตัวก็เร็ว ถ้าน้ำเกินแน่นอนนะหายนะมาแน่ ใช่ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยคือการให้น้ำ เอาน้ำอัดเข้าไปเลยเพื่อนๆ อัดน้ำเข้าไป อัดน้ำเข้าไปแล้วยังไม่ดีใช่ไหม เติมจิ๊บเข้าไป จิ๊บในกลุ่มไหนบ้าง จิ๊บในกลุ่มไนโตรเจน จิ๊บในกลุ่มสาหร่าย ในกลุ่มกลูโคส ในกลุ่มอะมิโน เร่ง แต่ถามว่าเสี่ยงไหม กับเบอร์ยี่สิบ เสี่ยง และเสี่ยงมากด้วย เสี่ยงมากด้วย มีโอกาสที่จะทำให้เม็ดแตกสูงมาก มีโอกาสที่จะทำให้ใบข้าวแห้งเหลืองเร็วกว่าเมล็ดสูงมาก และข้อนี้แหละเพื่อนๆ ผมตระหนักดีถึงข้อนี้แหละ ที่มันเป็นจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดที่เราไม่สามารถละเลยกับจุดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ได้เลย ผมจึงขออนุญาตเพื่อนๆทางกลุ่มคนกลางนาหยิบยกเอาสิ่งที่จะตอบเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเอามาตอบเป็นคลิปวิดีโอดีกว่า เพราะไม่งั้นเรา มันก็เดี๋ยวก็ตอบแล้วตอบอีกตอบแล้วตอบอีก ก็ตอบอยู่นั่นแหละไม่จบไม่สิ้นกันทักทีเดี๋ยวพอจัดมินยี่สิบหายไปเอาเบอร์ห้ามาอีกแก้ว พอเบอร์ห้าไปเอาแปดทับสองมาอีกแก้วแปดทับสองไปเอาห้าสี่ห้าหนึ่งมาอีกแก้วห้าสี่ห้าหนึ่งหมดเอาสี่หนึ่งมาอีกสี่สามมาอีกสี่เก้ามาอีกเก้าห้ามาอีกเออไม่หมดกันทักทีแล้วที่นี่ตอบกันอยู่นี่แหละจริงไหมครับไหนๆจะพูดแล้วก็พูดมันให้หมดไปเลยไหนๆจะพูดแล้วก็พูดให้มันทะลุปุโป้งไปเลยดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องกล่าวไปถึงเรื่องพื้นฐานตั้งแต่ต้นเลยแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญมากครับเพื่อนๆคือหลายคนน่ะมักจะสับสนกับสิ่งที่ตัวเองทำไม่เข้าใจถึงอารมณ์ไม่เข้าใจถึงสภาพความเป็นไปและเป็นจริงของต้นข้าวเราเพื่อนๆครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าข้าวทุกสายพันธุ์นะถ้าเกิดว่าสภาพน้ำมันแลนแคนมันกระดังกระเดิดมันเกินเกินมีบ้างขัดบ้างอย่างเงี้ยข้าวจะออกรวงไม่พึบไม่สม่ำเสมอข้าวจะค่อยๆมาแต่มาดีมาสมบูรณ์ข้าวออกรวงแบบเนี้ยอีกกลุ่มนึงคือน้ำแช่ตลอดไอ้ประเภทนี้ออกรวงพรึบเดียวเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมข้าวด้วยนะเพื่อนๆแต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะการให้รวงไม่มันแตกต่างกันนะใช่ว่าห้าสี่ห้าหนึ่งจะเหมือนเบอร์ยี่สิบหรือใช่ว่าสีหนึ่งจะเหมือนสีเก้าจะเหมือนสีสามจะเหมือนเก้าห้าจะเหมือนเจ็ดเก้าจะเหมือนยี่สิบเก้าแต่ละสายพันธุ์ออกรวงมันมันมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันเพื่อนๆเราต้องจับลักษณะนิสัยของเขาตรงนี้ให้ได้แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆตระหนักแล้วก็เข้าใจมันไว้ณวันนี้เลยว่าถ้าสภาพน้ำเราอ่ะไม่ได้สมบูรณ์ต่อเนื่องมาเป็นทุนเนี่ยประเภทว่าสลับแห้งบ้างเป็นระยะเป็นช่วงเนี่ยข้าวมันจะไม่ออกรวงพึบครับเพื่อนๆมันจะทยอยมาแต่มาดีข้าวพวกนี้ไม่ป่วยไม่อ่อนแอไม่งอแงรวงก็สวยเม็ดก็สวยแต่สิ่งที่มันยังลบล้าง ความทรงจำเก่าๆของพวกเราไม่ได้มันก็คือว่าถ้าข้าวขาดน้ำแล้วในเมล็ดจะไม่มีแป้งที่สมบูรณ์จะไม่เป็นแป้งจะไม่ติดเมล็ดข้าวจะลีบข้าวจะฝอข้าวจะดำไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าใจนะแต่ผมอยากจะให้ทุกคน เพียรปฏิบัติเยอะๆสังเกตเยอะๆเอาทั้งสิ่งที่สิ่งที่ทำอยู่กับสิ่งแปลกใหม่ลองเอามาผสมผสานกันมันจะได้ทำให้เราเกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ไอ้ความคิดเดิมๆมันจะค่อยๆหายไปจากสมองเราเองผมไม่โทษใครว่าผิดว่าถูกหรอกเพื่อนๆมันมันเป็นสิ่งที่มันแก้ยากอ่ะมันเป็นมันกลายเป็นวัฒนธรรมไปแล้วอ่ะก็ผมถึงบางทีผมถึงทนไม่ไหวไงผมถึงต้องพูดบ้างไงว่าเฮ้ยมึงมันโตกันในสภาพอุดมสมบูรณ์จนเคยตัวไงมึงลองไปโตในประเทศที่มันแห้งแล้งกันดารบ้างอ่ะมึงจะรู้คุณค่าของน้ำขนาดไหนแล้วมึงจะรู้เลยว่าแล้วมึงจะฝึกสังเกตเลยว่าระยะไหนที่มันจำเป็นกับกับพืชมึงจริงๆและระยะไหนที่พืชอ่ะควรจะใช้น้ำอย่างจำกัดเนี่ยข้อนี้เป็นจุดอ่อนของของเราเลยที่โตมาในสภาพแวดล้อมที่มันสมบูรณ์เกินเกินไปด้วยทุกวันนี้ที่เราอ้างกันว่าทำเกษตรไม่ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จจริงๆมันไม่ใช่สภาพแวดล้อมมันทำให้ไม่ประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆแต่สภาพสังคมสภาพวัฒนธรรมความรู้มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จอย่าลืมนะเพื่อนๆนะเคยได้ยินไหมครับผมยังเคยได้ยินเลยนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายยังเคยบอกเลยนะมึงโง่มึงก็ไปทำเกษตรมึงเก่งมึงฉลาดมึงก็ไปเป็นหมอมึงก็ไปเป็นครูมึงก็ไปเป็นวิศวกรผมยังจำไม่เคยลืมเลยนะครับคำนี้แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคำพูดนั้นนะเป็นคำพูดเป็นคำพูดที่ผิดมากๆเลยคนทำเกษตรนะครับไม่มีความรู้ไม่มีทางรวยคนทำเกษตรไม่มีความรู้ไม่มีทางประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆในพืชนั้นๆเลยผมจะบอกให้เพื่อนๆรู้ไว้สิ่งนี้สะท้อนมาจากตัวผมเองณวันนี้เรามายืนอยู่ในจุดที่มันอิ่มตัวมันสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเราถึงกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่ามึงไม่มีความรู้มึงใช้แต่กำลังเข้าแลกไม่มีทางที่มึงจะประสบความสำเร็จเลยในอาชีพนี้